สนุกไหมครับ เอาดิ
ทำไม
สนุกไหมครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ วันนี้อาบน้ำยังครับ ยังครับ ตื่นมาก็ไม่อาบน้ำเลยนะครับ <laughs> บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ ทำอะไรครับ นะสัมภาษณ์หน่อยเร็ววันนี้เร็วๆตอนนี้รออะไรอยู่ครับ รอน้ำ น้ำ รอน้ำปั่นเหรอน้ำปั่นนมปั่นโอริโอเหรอคะ <laughs> เฮ้ยน้องน้องน้อง <laughs> อุ๊ยอะไรปิ๊ดอะไรปิ๊ด <laughs> โอ้คนผู้คนมากมาย เอาบ๊ายบายยัง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย